กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับในเกม Figure Fantasy กันอีกเช่นเคยเนาะแต่เดี๋ยวในวันนี้ของเราจะเป็นการอัปเดต patch ย้อนหลังของวันที่ 6 พฤษภาคมปี 2565 นะครับผมแหมช่วงนี้รู้สึกจะพูดผิดบ่อยๆ เพราะว่าเราตื่นเต้นมากเลยจริงๆ โดยเฉพาะ figure เวลามีอัปเดต patch ใหม่แล้วตัวละครใหม่มาเนี่ยรู้สึกว่าจะตื่นเต้นมากเลย ใน patch รอบนี้จะมีตัวละครใหม่มา 2 ตัวถูกต้องไหมก็จะมีตัวละครของ Crosshair ที่เป็นตัว Limited เรียกว่า Limited Edition อีกหนึ่งตัวถูกต้องไหมแล้วก็อีกหนึ่งตัวเลยเป็นของอิซึมิป้าก็คือตัวหัวฟ้าที่อยู่ตรงนี้กับคอเซลที่อยู่ตรงนี้ คิดว่านะ เพราะงั้นก็วันนี้เราไปดูกันบ้างดีกว่าว่า วันนี้มีการอัปเดตอะไรกันบ้าง แต่อย่างแรกเลย ใครชอบยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะหรือใครที่กดหมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ได้ทุกวันนะ นี่เลยโอ้โหต้องบอกเลยว่ากิจกรรมใหม่นี่มาแบบเยอะมากมายเลยจริงๆมีการอัปเดตใหม่มากมายเลย แล้วก็มี patch เก่าย้อนหลังไปนู่นสัก2 สัปดาห์ได้ไหมท่านผู้ชม ก็คือตัวเกมมีการอัปเดต patch ภาษาไทยแล้วนั่นเองเนาะใครที่ชอบภาษาไทยสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลยเนาะถึงจะแปลไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีกว่าที่ผมแปลภาษาอังกฤษแน่นอนคิดว่า <laughs> โอเคเนาะแต่เรื่องการแปลภาษาอังกฤษเหมือนเดิม ผมจะขอแปล ถ้าเกิดมีการแปล skill ตัวละครผมจะขอแปลในรอบของภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าเราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยนั่นเอง แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่อง skill เรามาพูดถึงเรื่องการอัปเดต patch ในวันนี้ เป็น patch ย้อนหลังสิถึงจะถูก ก็คือกิจกรรม Song for My Beloved นั่นเองเนาะโดยช่วงกิจกรรมในช่วงแรกมีอะไรบ้างFortune Ginger ก่อนเลยอย่างแรกเลยอันนี้ฮะ สุ่มเซียงซีของน้องแมว ส่งเซียงซีนั่นเองเนาะเพราะงั้นก็ใครดวงดีถ้าสุ่มได้เยอะๆใช่ไหมมันจะแจกดาว 3-6 ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาผมเปิดไป2ครั้งเซียมซีได้เต็มตลอดเลยคือได้4กับ5คือแบบได้แบบอิ่มเลยคือแบบรวยมากจริงๆ แล้วก็การจะเปิด Fortune Ginger ได้ยังไง ก็คืออันนี้เลย Lucky Rallying นี่ Lawing อันนี้เอง เป็น Get Turtle ก็คือ เป็นการเรียกว่าทำกิจกรรมเพื่อเอาลูกแก้วพวกนี้นั่นเองเนาะเอาไปเปิดนี้เลย เพราะงั้นระยะเวลากิจกรรมจะเท่ากันเลยนั่นเองเนาะเอาลูกแก้วไปสุ่มเซียมซีแมวนั่นเอง ก่อนที่จะสุ่มตัวละครมาสุ่มตรงนี้ก่อนเพื่อหาเลิกงามอย่างดีเนาะนั่นเองเนาะท่านผู้ชม Sweet Gourmet ของ Gourmet ของ story เป็นลูกค้าสายเปย์นั่นเองใครที่เปย์ก็เปย์กันได้เลยนะจะมีทรัพยากรแจกมากมายเลยจริงๆ ไม่รู้ว่าแต่ละอย่างเอาไปทำอะไรได้บ้างแต่คิดว่า เป็นทรัพยากรเอาไว้แลกโอตาคุโซนหรือก็คือ ของตกแต่งห้องระดับ limited นั่นเองเนาะสำหรับลูกค้าสายเปย์ผมว่า ควรมีโดยเฉพาะของตกแต่งห้องแต่ผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะ <laughs> ถ้าเกิดมีตังค์แบบเยอะจริงๆผมก็อยากจะเติมนะอยากจะเติมจนแบบ ได้ตกแต่งห้องระดับ limited ด้วยมาอวดเพื่อนน่าจะดีเนาะแล้วก็ House Remodeling อันนี้เลยฮะนั่นท่านผู้ชมเป็นกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งจะมาเมื่อวันศุกร์นี้นั่นเองก็คือ Remodeling ตามที่บอกเลยคือจัดแต่งตกแต่งห้องนั่นเองอันนี้ผมก็ตกแต่งเนาะก็คือ มันจะมีระยะเวลา 24 ชั่วโมงตอนนี้เหลืออีก 13 ชั่วโมงเพราะงั้นอย่าลืมเข้าไปปล่อยตัวละครด้วยนะก็คือจะให้เหล่า figure เนี่ยคอยตกแต่งห้องและทำความสะอาดห้องให้นั่นเองเนาะเลยโดยจะมีของรางวัลให้มากมายเลยจริงมีทั้งได้อิซึมิ30 เศษด้วยจริงๆอันนี้ได้อะไรมา เฮ้ยได้อยู่อันนี้ก็สวย มีอีกไหม นี่เห็นไหมได้ตัวแสงมืดตัวใหม่เป็นอิซึมิของเราอีก30 เศษตอนนี้ผมได้มาแล้ว1ตัวเพราะว่าเมื่อวานเรารับไปแล้วอีก1เศษเฮ้ยได้มาอีกเอ้ยสุดยอดขอบคุณครับนั่นเองนะท่านผู้ชมก็จะปล่อยเห็นมาก็จะปล่อยตัวเป็นกิจกรรมของกิลนั่นเอง เป็นกิจกรรมของกิลนั่นเองนะท่านผู้ชมหมายความว่าใครที่มีกิลใหญ่อยู่แล้วและเล่นเต็มเนี่ยจะได้ทรัพยากรเต็มทุกวันเลยนั่นเองส่วนใครที่ไม่มีกิลยังไงสามารถเข้าไปหากิลหรือประกาศหาในกลุ่มได้เลยเนาะพยายามหากิลใหญ่ๆเข้าไว้เนาะก็คือจะหาได้นั่นเอง หรือถ้าเกิดใครหาไม่ได้ลองประกาศเข้าไปในช่องแชทดูครับเผื่อมีคนรับเนาะแล้วก็ Stranger Foggy เป็นกิจกรรมเก่า ของ2 สัปดาห์ก่อนเนาะก็คือเป็นกิจกรรมแฟชั่นนั่นเองเนาะเพียงแค่เอาคุกกี้ไปแลกก็จะได้ แฟชั่นสุดว้าวมานั่นเองส่วนนี้ฟุกกี้ทอสก็จะเป็นการสายเปย์นั่นเองก็คือจะซื้อเศษมาได้เลยและนี่เลยครับ Foreign Music Festival เทศกาลดนตรีนั่นเองเห็นไหมก็จะมีแฟชั่นแจกเหมือนครั้งก่อนเลยครั้งก่อนรู้สึกจะเป็น ช่วงก่อนมิกุจะมาถูกต้องไหมก็จะเป็น ช่วงคริสต์มาสเป็นแฟชั่นคริสต์มาสที่จริงมันสลับกันนะที่จริงควรต้องเอา Foreign Music Festival มาเพราะว่าเป็นช่วงของมิกุแต่ในช่วงนี้กิจกรรมในรอบนี้เป็นของวันคริสต์มาสแต่ดันเอา music เข้ามาก็งงๆเหมือนกันเนาะเกม <laughs> โอเคเนาะเหลือระยะเวลาอีก5วันใครที่เป็นสายเปย์ก็อย่าลืมไปเปย์เพื่อรับแฟชั่นกันด้วยล่ะเนาะต่อมาฮะอันนี้เลยฮะสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันไหมหรือมีแค่ผมคนเดียวที่รอคอย New Special Edition ฮะอันนี้เลย
もう暴れん坊さんなんだから。
เป็นพี่สาวคอเซลที่สุดเซ็กซี่มากนั่นเอง romantic date ใครใส่ชุดเดทอันนี้มั่งฮะท่านผู้ชมนี่เลยฮะแฟชั่นอันนี้คืออยากได้มากจริงๆคือแบบสุดยอดเลยเราไปดูกันโมเดลนิดนึง เป็นไงฮะพี่สาวแบบโคตรเซ็กซี่จริงๆคือโคตรอยากได้เลยโครเซลโรแมนติกคือแบบว่า อยากได้จริงๆคือแบบปั้นโมเดลมาสวยมากโดยเฉพาะพี่สาวขายาวนี่โหทรงดีมากเลย แต่รู้สึกพี่สาวจะมี2บุคลิกหรือเปล่าไม่รู้เนาะเพราะว่ามีเป็นพี่สาวใจดีอีกคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งเป็นพี่สาวสายกินเนื้ออันนี้จะดูน่ากลัวนิดหนึ่ง <laughs> โอเคเนาะใครที่เป็นลูกค้าสายเปย์ระยะเวลา25วันอย่าลืมไปเปย์กันด้วยล่ะเนาะ
見た目によらず
Spring Limited อันนี้ก็จะได้
金持ってるじゃない。
จะได้รับจากฟอกกี้คุกกี้นั่นเองเนาะเป็นแฟชั่นของ Festival Music นี่หมดเลย 3ร่างนี้เนาะ
このいつでもいいわよ。
สวยมากจริงๆแล้วก็อีกหนึ่งอัน
いいじゃん。
อันนี้เลยฮะ
あんたから風を感じるよ。
ถนนที่ 77 คูกอใช่ไหมคูแกลอันนี้ดีกว่าเนาะเป็นเส้นทางของถนนถูกต้องไหมเป็นแฟชั่นของอิซึมินั่นเองโดยจะได้รับได้ยังไงก็คือจะได้รับแฟชั่นนี้โดย เราจะทำอิซึมิ5ดาวก็คือเป็นตัวแสงมืดเป็นเงื่อนไขเดียวกับไอเอคาโนนั่นเองเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดทำแสงมืดได้ถึง5ดาวก็จะได้รับแฟชั่นเลยนั่นเองเรามาดูกันดีกว่าได้รับได้ยังไงเห็นไหมนี่ก็จะเป็นลูกค้าสายเปย์มี1ตัวแจกฟรี gift ถ้าใครเป็นสายเปย์ก็จะได้สายเปย์หน่อยก็จะได้5ดาวไวขึ้นหน่อยและนี่เลยฮะท่านผู้ชมเมื่อถึง5ดาวจะได้รับแฟชั่นอันนี้นั่นเองผมต้องบอกเลยว่า เป็นของดีมากแต่ระยะเวลากิจกรรมมีเพียงแค่18วันเท่านั้นอย่าลืมเข้าไปรีบเคลียร์กันแล้วนะท่านผู้ชมต่อมาฮะระยะเวลาทั้งหมด14วันน่าจะประมาณนี้ตอนนี้เหลือ11วันละเป็น Daily Login
ガソリ ン満タン？
หรือก็คือกิจกรรม Login รายวันนั่นเองเนาะ
さーて、エンジン全開で行くぜ。
ผมว่าพี่สาวหัวฟ้านี่เป็นอะไรที่สุดเซ็กซี่มากเลยจริงๆถือว่าเป็นของดีนะท่านผู้ชมของดีที่คิดว่าถ้ามีติด ID ไว้ก็ไม่เสียหลายจริงๆต่อมา Song for My Beloved เพลงที่รักของฉัน
あら、また会ったわね。
เห็นไหมดูเสียงภาคเสียงพี่สาวคอเซลอันนี้น่าจะเป็นเสียงพี่สาวแบบกินพืชกับอีกร่างหนึ่งที่เป็นแบบแนว พี่สาวสายกินเนื้ออันนี้จะดูน่ากลัวนิดนึงนะท่านผู้ชมเป็นกิจกรรมช่วงวันคริสต์มาสนั่นเองเนาะต้องบอกเลยว่าชอบเพลงนี้มากเลยจริง Jingle Bell Jingle Bell ไม่ใช่อ่ะ เห็นไหมแล้วก็จะมีกิจกรรมมีอะไรมากมายเลยผมได้เล่นเนื้อเรื่องไปหน่อยหนึ่งแล้วถูกต้องไหม story mode วันนี้เป็นวันที่2แล้วอันนี้ก็จะเป็นWinter Memory เป็นช่วงความทรงจำของฤดูหนาว part ที่2แต่ของ part แรกต้องบอกเลยว่าของดีจริงๆนะท่านผู้ชมโดยเฉพาะหน้าปกมีพี่สาวแม่ชีราชินีมังกรและพี่สาวคอเซลที่ได้ของขวัญอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีฮันนี่แล้วก็เป็นสายซับอีกหนึ่งตัวแถมว่า เป็นกวนพี่สาวที่แบบสุดยอดมากจริงๆแต่สิ่งที่เราสนใจก็คือ background ข้างหลังอันนี้แหละต้องบอกเลยว่าของดีจริงๆนะผู้ชมใครที่อ่านเนื้อเรื่องจะบอกเลยว่าสนุกมากจริงๆเนาะส่วนใครที่ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องยังไงลองไปหาอ่านดูได้นะท่านผู้ชมมันสามารถดูย้อนหลังได้เลยหรือใครอยากให้เราทำสรุปให้ไหมเดี๋ยวเราอาจจะทำให้นะท่านผู้ชมเนาะ ต่อมา story mode อันนี้เป็นกิจกรรมของน้องกระต่ายเอาไว้ลุยมอนใครที่เป็นสายฟาร์มของอย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยแหละเนาะแถมยังมีของเรียกว่า ร้านค้าด้วยนั่นเองเนาะแต่อย่างแรกเรามาดูกันตรงนี้ก่อน puzzle เหมือนเดิมเลยก็คือ บิงโกนั่นเองทุกๆคนชอบถูกต้องไหมบิงโกนี่แหละของแจกที่ดีที่สุดแล้วก็ ร้านค้านั่นเองนี่โอ้โหมีของแจกมากมายแถมยังมี background ข้างหลังตรงนี้ด้วยหมายความว่าเป็นช่วงจัดห้องของวันคริสต์มาสนั่นเองเนาะท่านผู้ชมอย่าลืมเข้าไปแลกของกันด้วยล่ะแล้วก็คุกกี้ฟอกกี้ระยะเวลาเหลืออีก5วันเหมือนกันอย่าลืมเข้าไปแลกด้วยนะ ส่วนใครที่เป็นสายเปย์ลองมาคำนวณดูครับว่าเปย์คุ้มไหม แต่ผมว่าอาจจะไม่ได้เอาตรงนี้ว่าแฟชั่นเอามาแลกตรงนี้เพื่อทำห้องดีกว่าไหม 3,000 อาจจะได้ห้อง limited ทันทีเลยก็ได้ อันนี้น่าสนใจนะท่านผู้ชมเนาะคิดว่าไง ต้องบอกเลยว่าเป็นของที่เยอะมากจริง แถมยังมีอันนี้ด้วยสติกเกอร์สำหรับเมโลดี้ถูกต้องไหมอันนี้จะเป็นการสุ่มได้เศษของฮัตสึเนะมิกุโดยจะได้แลกทั้งหมดเดี๋ยว60แล้วไปสุ่มเศษเอาว่าจะได้ไม่ได้นั่นเองเนาะใช่ไหมผมยังไม่เคยซื้อเลยจริงๆแต่คิดว่าน่าจะเป็นการสุ่มเศษนะท่านผู้ชมแบบอาจจะมีของมากมายมาผสมปนเปอยู่ด้วยนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นของริมูรุนั่นเองทุกคนก็ใครที่เปิดแล้ว ลองมาบอกเราหน่อยดีไหมเพราะเราไม่อยากเปิดอะหรือให้ผมทดลองไหมถ้าทดลองก็เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะคิดว่าไงท่านผู้ชมเดี๋ยวจะลองดูให้เนาะไม่รู้ว่าทุกคนสนใจหรือเปล่าถ้าสนใจยังไงสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะเพราะงั้นระยะเวลา 12 วันนี้สำหรับพี่สาวคอเซลอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะท่านผู้ชมเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆจริงๆอันนี้เป็นกิจกรรมบิงโก New Figure Rate Up อันนี้เลยฮะเป็นตัวละครใหม่ 2 ตัวอิซึมิเป็นแทงแสงนั่นเองเนาะเป็น Snow A Defender เป็นคลาสที่ยืนแทงแล้วมี damage ผมว่าเป็นแทงที่มี damage ที่มีประโยชน์มากเลขหนึ่งตัวเลยอันนี้เลยท่านผู้ชมโครเซลเป็นอีกหนึ่งตัวที่สาย PVE น่าจะมีติดไว้ใน ID เพราะว่าโครเซลมี skill splash damage หมู่ทุกครั้งที่ตีจะ splash โดน monster รอบๆตัวนั่นเองและยังเป็นสายนักธนูด้วยหมายความว่า damage จะแรงมากๆยิ่ง AOE ยิ่งแรงมากๆจริงแถมยังเป็น Limited Special Limited Special ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวละคร Limited เพราะว่าอะไรเพราะว่าในตู้ rate ธรรมดาไม่มีนะท่านผู้ชมเพราะงั้นเปิดได้5เพชรเปิดเลยหรือใครที่เปิดได้5ดาวผมแนะนำให้เปิดนะเพราะว่าผมไปนั่งอ่าน skill มาแล้วผมว่าเป็นตัว PVE ที่ดีมากๆหรือเป็นตัวที่ไว้ลุยโหมดใหม่ถูกต้องไหมเป็นโหมดกิจกรรมที่ไว้ตีมังกรระดับยากสุดถูกต้องไหมที่มันจะมีให้ฟาร์มต่างๆมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครเพราะงั้นผมว่าประเภทแบรนด์สายตัวทีตัวนี้สำหรับโคเซลควรต้องมีเพราะว่าเป็นสาย PVE ที่ดีมากๆแถมเป็นตัว Limited Edition ด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมไปเปิดกันนะท่านผู้ชมผมเปิดไปแล้วโคตรเกลือเลยจริงๆคือเปิดไปหมดแล้วได้มาแค่3ดาวแค่นั้นเองคือแบบเงามากอันนี้เป็นกิจกรรมสายเปย์ของอิซึมินะใครที่ทำ5ดาวแล้วอย่าลืมไปรับกันด้วยล่ะอันนี้เป็นไดอารี่สายเปย์ใครที่เป็นสายเปย์เปย์ได้ทุกวันเลยเป็นของเปย์ทุกวันจริงใครที่เปย์ทุกวันผมว่าเงินต้องเหลือมากจริงหรือใครที่แบบไม่อยากเปย์ให้ ID ตัวเองสามารถเปย์ให้ผมได้นะไม่ว่ากันสามารถโอนตังเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราให้เลขบัญชีนะผู้ชมแบบรายวันทุกวันเลยตีมาได้เลยฮะ7วันคุณให้มาได้เลยโอนมาเลยครับ7วันเท่าไหร่เท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวเราเติมให้ทุกวันเลยไม่ต้องห่วงจริงๆใครที่แบบว่าอยากสนับสนุนเราหน้าด้านในการขอมากเลยจริง ไม่ต้องส่งมานะท่านผู้ชมพูดเล่นเฉยๆแหมแต่ถ้าได้จริงก็ดีใจนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นลูกค้าสายเปย์เหมือนกัน ใครที่เป็นสายเปย์ก็สามารถเปย์เพื่อไปซื้อตั๋วแดงเพื่อมารับของได้เนาะอันนี้ก็สโนว์กิฟเหมือนกันเป็นสายเปย์เปย์เพื่อเอาไปเปิด Diary Select ไม่ใช่ไปเปิดเอาบิงโกนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ต่อมาฮะเรามาดูกันที่กิจกรรมใหม่อีกหนึ่งกิจกรรมฮะ Limited Time Event อันนี้เลยครับ Blame the Milford อันนี้เลย The Milford สิถึงจะถูกเป็นกิจกรรมเหมือนแบบต่ายหอคอยเหมือนทุกๆเกมเลยนั่นเองต่ายหอคอยโดยจะมี passive พิเศษ skill ให้ต่างๆมากมายเลยเห็นไหมตรงแบนตรงนี้แล้วก็จะมีมอนมากมายเป็นการเก็บของเพื่อแลกของนั่นเองเนาะมันก็จะมีของรางวัลมากมายเลยจริงๆว่าไม่ว่ามันจะแจกอะไรก็ตามนะเห็นไหม แจกขนนกแล้วก็แจกของเอาไว้สุ่มเห็นไหมมันก็จะได้ของรางวัลได้เพชรได้ ตั๋วอะไรมากมายเลยจริงๆ แถมด่านมันยิ่งไกลยิ่งสูงเพราะงั้นท่านผู้ชมลองเลือกดีๆเนาะช่วงนี้ในกลุ่มก็ยังมีคนเริ่มพยายามทำไกด์ตรงนี้เนาะว่าเฮ้ยควรแนะนำทำแบรนด์อันไหนควรทำอะไรยังไงเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นอันนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนนะเพราะว่าทุกคนคิดว่าน่าจะเล่นกันเป็นอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมมันไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะ เป็นไงบ้างฮะกิจกรรมสำหรับช่วงนี้ ผมคิดว่าเป็นการอัปเดต patch ที่สุดยอดเลยจริงๆเนาะโอเคเกือบลืมอีกหนึ่งอย่างนี่เลยฮะเห็นไหม rate up ที่ผมบอก Limited ก็คือเป็นตัว Limited เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมมันไม่มีในตู้ rate ตรงนี้นะสำหรับตัวทีเห็นไหมไม่ได้ลงในตู้ rate หมายความว่า พี่สาวคอเซลเป็นตัว Limited Edition จริงๆเป็นตัว Limited Special ถ้าเปิดได้ผมแนะนำให้เปิดจริงๆถ้าเปิดได้5ดาวเปิดไปเลยครับหรือถ้าเกิดเปิดได้5เพชรเปิดไปเลยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำ PVE ดีมากๆเพราะว่าพี่สาวจะเอาไว้ลุยด่าน Final Boss เห็นไหม Final Counter Strike อันนี้เลยนี่ มันก็จะมีการเป็นเลือกแบรนด์ในการลงนะท่านผู้ชมยิ่งไปได้ไกลยิ่งได้ทรัพยากรเยอะนั่นเองเนาะอย่าลืมเข้าไปเคลียร์กันด้วยล่ะเนาะโอเคผมว่ากิจกรรมในการอัปเดตในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดน่าจะอัปเดตไปทั้งหมด หมดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปอัปเดตมามากเลยจริงๆหลายสัปดาห์เพราะว่าเราติดงานเนาะท่านผู้ชมเนาะหากมีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดยังไงสามารถ ชี้แจงได้เลยว่าเฮ้ยตกหล่นตรงไหนไปหรืออยากให้เราทำเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ figure ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยเนาะส่วนเรื่องแปล skill ของ2ตัวละครใหม่เดี๋ยวผมแปลให้เนาะแต่จะแปลในภาษาอังกฤษในมุมมองของผมเนาะถ้าเกิดแปลผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม bye bye วันนี้ก็มิลิมก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมคิดว่าไง